ลักษณะภูมิประเทศของทวีปยุโรป ทวีปยุโรปเป็นทวีปขนาดเล็กที่มีดินแดนทั้งหมดอยู่ในซีกโลกเหนือ มีลักษณะภูมิประเทศคล้ายคาบสมุทรส่วนหนึ่งของทวีปเอเชีย มีชายฝั่งทะเลที่ยาวและเว้าแหว่งมาก ลักษณะภูมิประเทศแบ่งออกได้ สี่ เขต ดังนี้ หนึ่ง เขตที่ราบ สอง เขตเทือกเขาหินเก่า สาม เขตที่ราบสูง สี่ เขตเทือกเขาหินใหม่ ลักษณะภูมิอากาศของทวีปยุโรป แบ่งเป็น หก เขต ดังนี้ หนึ่ง ภูมิอากาศแบบทุ่งหญ้ากึ่งทะเลทรายเขตอบอุ่น สอง ภูมิอากาศแบบเมดิเตอร์เรเนียน สาม ภูมิอากาศแบบอบอุ่นชื้น สี่ ภูมิอากาศแบบหนาวชื้นภาคพื้นทวีป ห้า ภูมิอากาศเขตขั้วโลกหรือแบบทุนดรา หก ภูมิอากาศแบบที่สูงหรือแบบภูเขา ทรัพยากรดิน ทวีปยุโรปมีดินหลากหลายชนิด แม้จะมีการใช้ทรัพยากรดินในการทำเกษตรกรรมมาอย่างยาวนาน แต่คุณภาพดินโดยรวมก็ยังคงอยู่ในสภาพดี ทรัพยากรป่าไม้ ปัจจุบันพื้นที่ป่าไม้ในทวีปยุโรปลดลงมากจากอดีตที่เคยอุดมสมบูรณ์ เนื่องจากเป็นดินแดนที่มนุษย์เข้าไปตั้งถิ่นฐานต่อเนื่องมาเป็นเวลานาน ทำให้ป่าไม้ถูกทำลายจากการตัดโค่นต้นไม้มาใช้ประโยชน์ ทรัพยากรแหล่งน้ำ ทวีปยุโรปมีแม่น้ำสำคัญหลายสาย ได้แก่ แม่น้ำวอลกา แม่น้ำไรน์ แม่น้ำนีเปอร์ แม่น้ำลัว แม่น้ำโรน ทะเลแคสเปียน ทรัพยากรแร่ธาตุและพลังงาน ทวีปยุโรปมีแร่หลายชนิดที่สำคัญ ได้แก่ หนึ่ง เหล็ก สอง ถ่านหิน สาม น้ำมันและแก๊สธรรมชาติ